คลานิกัตตวานะกัตถมุทธารังอิวะคาปินียาสัน รัส สมาสุ สันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโตสันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาภเก อินโตสันเตตัสสะภวตุเต เตตาภิพุทธชยมังคลาจโนปินาทิเนสรเตมตันที โอ อิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทะทินังกายกรรมัง ทินานิกัตตวานลพันตาเท ปังทักกิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวะภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาสดทีภวันตุเต
สวง เออมันถึงจะเป็นบทบาทขั้นตอน ผู้หิวก็หิวนะครับปีที่ผ่านมาเคยดูแล้วว่ามันไม่มันดูไม่ดีนะครับผู้ไปทำบุญใส่บาตรแล้วก็จะด่วนกลับบ้านนะครับพี่น้องให้พิธีเราเสร็จถึงค่อยกลับ
ชัยชนะที่ ประชาธิปชนทุกท่านได้มานิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญพุทธมนต์แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาถวายภัตตาหารเอาท่านหนึ่งก็ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทะทัง อุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมิ ท่านผู้นำ นิ ทิอุสังฆสาโอโนชยามาสาธุโนพันเต ทิกุสังโฆ อิมานิมาตกะภตานิสัพพิวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากังเกวา มาตาปิตุอาทินันจา ยาตกานังกาลคตานังทีครตังหิตายาสุขายาข้าแต่พระท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้ามีมารดาบิดาเป็นต้นผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วยสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ประเคน ประเคนหมอกเข่าสำหรับ ปัจจัยประเคนประเคน ประเคนเลยครับ
ให้แก่บิดามารดาครูอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร อาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสมโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโข น้ำ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ตุสาภโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังมุทธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังยัญจักโขทังกินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิติตาทีคาราตังอิ
ทะเลอปราชิตาปะลังเกสีเสปทวิโภทะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอาปาปาโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปทาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิหังพระมจาริสุปทาทินะกายกา